TEMU กลยุทธ์เผาเงินเพื่อครองโลกอีคอมเมิร์ซ ยิ่งขายยิ่งขาดทุน แต่ลูกค้ายังหายกว่า 50% TEMU แอปช้อปปิ้งจากจีน ตั้งใจยอมขาดทุนเพื่อแลกกับสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า พวกเขาใช้กลยุทธ์ขายของถูกแบบสุดขีด แจกโค้ดหนัก ส่งฟรีทุกออเดอร์ เพื่อให้คนติดและใช้งานซ้ำ เจตนาคือได้ Economy of Scale ดึงผู้ใช้งานให้เยอะสุด กินส่วนแบ่งตลาดก่อน แล้วค่อยขึ้นราคา แต่ปัญหาคือทุกคำสั่งซื้อ TEMU ขาดทุนเฉลี่ยมากกว่า 5 ดอลลาร์ พอเผาเงินหนักเกินไป ก็เริ่มแบกต่อไม่ไหว เริ่มลดค่า marketing รวมถึงดราม่ามากมายกับเรื่องคุณภาพสินค้า ล่าสุด ฐานผู้ใช้ในอเมริกาลด และพื้นที่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ลดลงไปกว่า 54%ตั้งแต่มีนาคม คนเริ่มหาย แอปเริ่มแผ่ว และคำถามใหญ่ก็คือ กลยุทธ์ยอมเจ๊งเพื่อโตยัง work ในยุคนี้อยู่ไหม?